ทองนี่ ของพี่ลูกหมูแน่เลย
นี่ปีเตอร์แฟนวาเองค่ะ
สวัสดีครับ
ฉันจำเธอได้ ไอ้ขี้ขโมย
ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า หนูให้
สร้อยข้อมือที่แกให้ฉันมา มันหายไป
ฉันว่าแล้วสันดานโจรมันแก้ไม่หายจริงๆ
ตลกอะเล่นอะไรกันเนี่ย
พี่ลูกหมูคะ
ว่ายังไงเยวา มีอะไรหรือเปล่า
หนูมีข่าวดีจะมาบอก
ข่าวดี ข่าวดีอะไรของแก
ว่ามีแฟนแล้วนะคะพี่หมู
จริงปะเนี่ย โถ น้องสาวพี่ขายออกแล้วเหรอฮะ
แหม หนูก็หน้าตาดีพอตัวนะพี่หมู
อ้าว ไหน เธอมีรูปไหม พี่อยากเห็นหน้าว่าที่น้องเขยพี่
หนูไม่ให้ดูหรอก รอเจอตัวจริงดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นพามาพรุ่งนี้เลยนะ พรุ่งนี้วันเกิดพี่ พี่จะต้อนรับเป็นอย่างดีเลย
ได้ค่ะ
อ้อเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะชวนนุกมาด้วยนะ แกไม่ติดอะไรใช่ไหม
ค่ะ ได้อยู่แล้วค่ะ
จ้า
พี่หมู หนูมีอะไรจะให้ด้วยค่ะ
หึ
ทะเดม
ของขวัญวันเกิดเหรอ
ใช่ค่ะ ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า หนูให้
อืม
เป็นไงคะ ชอบไหม
ชอบสิ
มาค่ะ เดี๋ยวหนูใส่ให้
อืม
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบใจนะเยวา
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้างั้นหนูขอไปบ้านเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวกลับเย็น
อืม ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
ๆ ค่ะ
หูลูกหมูทำไมสั่งอาหารมาเยอะขนาดนี้อ่ะฉันรู้นะวันนี้วันเกิดเธอแต่เยอะขนาดนี้กินหมดเหรอ
หมดสิ วาเขาจะพาแฟนเขามาเปิดตัวด้วย
อ๋อว่าน้องสาวเธอเหรอมีแฟนแล้วเหรอ
ใช่ ฉันเลยอยากจะรู้จริงๆว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง
ว่าพี่สาววาจะไม่ว่าอะไรเราใช่ไหม
หืม ไม่ว่าอะไรหรอกน่าพี่สาวว่าใจดีจะตาย
แต่ว่า
เถอะน่าเข้าไปกันเถอะพี่เขารออยู่ ไปเร็ว
เออนี่แล้วงานแกเป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆแหละ ช่วงนี้ลูกค้าก็เรื่องมากนิดหน่อย แต่ทำไงได้ล่ะ อ้าว
พี่หมู พี่สนุก นี่ปีเตอร์แฟนวาเองค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ เอ้า นั่งก่อนสิ จะยืนในเมื่อทำไม
ไปปีเตอร์นั่งเลย
ลูกหมู
ทำไม มีอะไร
นี่มันคนที่เคยมีคดีขโมยของในบริษัทแกนี่
โอเคไหม
โอเคผมโอเคไม่เป็นไร
ไม่ต้องเก่ง
ใช่จริงด้วย
ฉันว่านะ มันมาหลอกน้องแกแน่เลย
เออ ว่า ว่าแต่แฟนแกทำงานอะไรเหรอ
อ๋อ เขาทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ
ธุรกิจส่วนตัวเหรอ อ๋อ แล้วเคยทำพวกงานบริษัทอะไรอย่างนี้บ้างปะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยทำมาที่สองที่นะครับ
อ่า
ที่สองที่เหรอ แล้วมีที่ไหนมีประวัติไม่ดีไหม
เอ่อ
ก็ต้องไม่เคยสิคะพี่นุ๊กใครเขาจะอยากมีประวัติไม่ดีคะ
ฉันพูดตรงๆเลยดีกว่า ฉันจำเธอได้ ไอ้ขี้ขโมย
พี่ลูกหมูพูดอะไรคะ ไปว่าปีเตอร์เขาทำไม
แกเลิกโกหกได้แล้ว ฉันจำมันได้
ใช่ ฉันก็จำมันได้ มันเคยขโมยของที่บริษัทลูกหมู แล้วตอนนั้นเขาก็รู้กันทั้งบริษัท ฉันว่าฉันจำไม่ผิดคนหรอก
พี่ลูกหมู พี่สนุก แต่ว่าเรื่องนั้นมันผ่านมานานแล้วนะคะ แล้วตอนนั้นปีเตอร์เขาก็ถูกใส่ร้ายด้วย
ฉันไม่เชื่อ คนที่มีคดีติดตัวแบบนี้ ฉันไม่ไว้ใจ แล้วยิ่งพาเข้ามาในบ้าน จะมาขโมยของหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ฟังผมอธิบายก่อนได้ไหมครับ
จะมาแก้ตัวอะไรอีก นิสัยลักเล็กขโมยน้อยของแก มันแก้ไม่หายหรอก มีครั้งแรกแล้ว มันก็ต้องมีครั้งที่สอง ลูกหมู ฉันว่าอย่าไปไว้ใจมัน
นี่เยวา ก่อนแกจะคบใคร แกไม่เคยเช็คประวัติเขาเหรอ ถึงได้คว้าไอ้ขี้คุกนี่มาเป็นแฟน
แต่พี่ลูกหมูคะ ปีเตอร์เขาเป็นคนดีนะคะ แล้วเขาก็ดีกับวามาโดยตลอด
ว่าเธอไม่อายชาวบ้านบ้างเหรอ ที่ถูกตาหน้าว่ามีแฟนขี้คุก เธอชอบเหรอ
ใครจะว่ายังไงก็ช่างสิคะพี่สนุก วารู้จักปีเตอร์ดี แล้วที่สำคัญขอแค่ครอบครัววาเข้าใจก็พอแล้วค่ะ
แต่พี่ไม่เข้าใจ คนดีๆมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไปเลือกไอ้คนนี้มาเป็นแฟน
พี่หมู เปิดใจหน่อยสิคะ
ลูกหมู ลูกหมูแกจะไปไหนอะ
พี่ลูกหมู พี่ลูกหมูคะ ไม่เป็นไรนะปีเตอร์
เราขอโทษนะวา เพราะเราแท้ๆเลยอ่ะ
เอ้าลูกหมูมานั่งก่อนสิ
พวกเธอกินกันไปเลยนะ ฉันขอตัว
เอ้าพี่ลูกหมูคะ พี่ลูกหมู
เห็นไหมงานกล่อยหมดเลย
เฮ้ย ปีเตอร์ วันนี้กลับไปก่อนดีกว่า ตอนนี้พี่ลูกหมูน่าจะไม่โอเค
ได้ได้ไม่เป็นไรเราเข้าใจ เออเดี๋ยวเราขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
อืม ได้ได้
นี่วาพี่ถามจริงเถอะถ้าแฟนของเธอดีจริงเขาจะมีคดีติดตัวได้ยังไง
วาก็บอกไปแล้วไงคะ ว่าเขาถูกใส่ร้าย เขาไม่ได้เป็นคนทำ
เฮ้ยฉันละเบื่อจะคุยกับเธอจริงๆ
ไป เดี๋ยวเราไปส่ง
เดี๋ยวยายวา อย่าเพิ่งไป
มีอะไรเหรอคะพี่ลูกหมู
สร้อยข้อมือที่แกให้ฉันมา มันหายไป
หายเหรอคะพี่ลูกหมู พี่หาดีแล้วหรือยัง
ฉันใส่ไปที่ข้อมือ แล้วฉันก็ไปเข้าห้องน้ำ
มีอะไรกันหรือเปล่า
นั่นไง พี่ลูกหมูลองถามพี่สนุกสิ ว่าเห็นสร้อยข้อมือในห้องน้ำหรือเปล่า
เออ นุก แกเห็นสร้อยข้อมือฉันไหม
สร้อยข้อมือ ไม่เห็นนะทำไมหรอ
ไม่มีเหรอ ก็สร้อยข้อมือฉันนะสิ มันหายไป
แต่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่บนอ่างล้างมืออยู่เลยนะครับ
แกเห็นเหรอ เห็นแล้วทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
ก็ผมกลัวพี่ลูกหมูจะ
อ๋อแกจะขโมยใช่ไหมล่ะ ฉันว่าแล้วสันดานโจรมันแก้ไม่หายจริง
แต่ผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะครับ
อย่าไปเชื่อมันนะลูกหมู แจ้งตำรวจจับมันเลย
ขี้ขโมย แกได้กลับบ้านเก่าแน่
พี่ลูกหมู อย่าเพิ่งรีบตัดสินสิคะ ยังไม่รู้เลยว่าปีเตอร์เขาผิดจริงๆหรือเปล่า แล้วอีกอย่างไม่ได้มีแค่ปีเตอร์คนเดียวด้วยที่เข้าห้องน้ำ
นี่เยวา เธอใส่ร้ายพี่เหรอ
เปล่านะคะ หนูแค่พูดตามความเป็นจริง
ไม่มีทาง เพื่อนฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก
จริงหรือไม่จริง พี่หมูก็ลองเปิดกล้องวงจรปิดดูสิคะ
ก็ได้
ทองนี่ ของพี่ลูกหมูแน่เลย ไม่ยุ่งดีกว่า
นุก
เปล่านะฉฉันไม่ได้เอาไป
ลองค้นตัวดูสิคะพี่ลูกหมู
นี่
เออ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉัน ฉันจะเก็บมาคืนเธออ่ะ ฉันไม่ได้ขโมยนะ
คืนเหรอ แล้วทำไมเธอถึงบอกว่าไม่เห็น
เออคือ คือฉัน
ตอบมาสินุก
ฉัน
ปีเตอร์ไปจับมาแล้ว
ปีเตอร์ ไม่ต้องตาม เดี๋ยวฉันโทรแจ้งตำรวจเอง เขาหนีไปไหนไม่รอดหรอก
ได้ครับ
เห็นไหมคะพี่ลูกหมู วาบอกแล้วว่าปีเตอร์เขาเป็นคนดี
เออปีเตอร์ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันคิดว่าเธอเป็นคนขโมย
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ ผมมันคนมีประวัติ ไม่แปลกหรอกที่จะมีคนมองว่าไม่ดี
ต่อไปนี้ฉันจะไม่มองคนที่ภายนอกอีกแล้ว ฉันขอโทษเธอจริงๆนะ แล้วพี่ก็จะไม่ฟังคำของคนอื่นอีกแล้ว นอกจากครอบครัวของเรา แล้วฉันต้องฝากเธอดูแลน้องสาวฉันด้วยนะ
ครับ พี่ลูกหมู
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้ง